เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Mr. Noob Lucky Blocks Story เจ้านูบยิงธนูนั่นเองนะครับ แม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมเดี่ยวๆของเจ้าตัวนูบนั่นเองนะครับผมคิดถึงเหลือเกินนะครับสำหรับเกม Noob vs Pro เพิ่งเล่นจบกันไปนะครับ ก็สำหรับในเกมนี้นะครับ เราจะได้เล่นเป็นเจ้านูบที่ต้องยิงธนูนะครับ ใส่กล่องต่างๆ ไปกระแทกเจ้าซอมบี้นั่นเองสำหรับในเกมนี้จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย play เลยครับ โอ้โห และนี่ก็คือเจ้าซอมบี้งั้นเหรอมา จึ๊ก โอ้โห <laughs> แม่ความแม่นยำของเจ้านูบนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ เอาละครับคราวนี้ก็ยิงกล่องด้านบน โอ้โห หัวแตกสิครับแบบนี้ เราก็ต้องค่อยๆ เก็บเพชรไปเรื่อยๆสินะ โอ้โห มีธนู3ดอก เราจะยิงเจ้าตัวนี้ไปก่อน ล้ม เรียบร้อย 15 เพชร โอ้ยคราวนี้นะครับ เราจะต้องยิงกล่องตรงกลาง ไม่ขยับด้านบน 2 ตัว เกรดนะครับ ได้แค่2ดาว คราวนี้นะครับผม เฮ้ย เราอาจจะต้องทำการยิงชิ่ง อุ้ยมา แบบนี้ ยอดเยี่ยมซุปเปอร์ คราวนี้นี่ต้องสับคันโยกงั้นล่ะ เฮ้ยชึบนี่เลยโบะจากนั้นก็อย่า3ดาวนะครับผม ไปกันต่อ เฮ้ย คราวนี้นะครับ ให้ทำการยิงขึ้นด้านบนแบบนี้ ฟึบ แล้วไงต่อว้าวโอ้โหเราต้องเล็งให้ดีนะครับ ฟึบ เอียงนิดนึง เฮ้ยชับมาดูสิแมวโอ้โหโคตรแม่น เป็นไง รู้สึกว่าเราสามารถทำการปลดล็อก skin ของ Mr. Noob กันได้นะครับ โอ้โห อะไรเยอะแยะวะเนี่ย ก่อนอื่น ขอกำจัดตัวล่างกันก่อนเฮ้ย เป็นไง แล้วก็ตรงนี้ จึ๊ก มา อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยครับผม 3 ดาวกันไปเลย โอ้โห ด่านนี้นี่ค่อนข้างจะง่ายได้ โอ้โห ทำไมมันง่ายกว่าด่านที่แล้ววิระเบิด TNT ตายซะ อย่า สุดยอด เป็นไง ไปกันต่อนะครับ โอ้โห ซอมบี้โคตรเยอะ มา ยิงแบบนี้ฮึบ โอ้โห ทีเดียวนี่ ดับดิ้นครับผม มา ตอนนี้นะครับ เราจะกลับไปที่เมนูกันก่อน จากนั้นก็มาดูที่ skin นะครับ โอ้โห มีอยู่ 155 เพชร สามารถปลดล็อกชุดอะไรได้เอ่ย ได้ชุดเดียว เก็บไว้ก่อนดีกว่า play เลยครับ มา TNT ฮึบปึ้มสำหรับคราวนี้ก็ดันแบบนี้ ฮึบ เป็นไง 3 ดาว โอ้โห คราวนี้นี่เราจะยิงแบบไหนดีเอ่ยเฮ้ยชับนี่ ได้อยู่แบบนี้แม่นยำจริงๆคราวนี้ก็ มีธนู8ดอกนั่นเหรอเราจะยิงเจ้าตัวบนจึ๊ก นั่นแหละหล่นมาด้านล่างโอ้โห โดนแขนนะครับไม่ยอมตายเจ้าตัวนี้มา เรียบร้อยเอาละไปกันต่อฟรึบคราวนี้นี่เราจะยิงตัวนี้ไปก่อนเฮ้อจากนั้นก็เอาเป็นตัวนี้หล่นไปซะนั่นแหละเพื่อนแล้วก็ตัวนี้ โอ้โห3ดาวแบบง่ายดายคราวนี้นี่อ๋อรู้แล้วยิงแบบว่าด้านบนไปก่อนฮึบ เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อยเป็นไงสมองอันชาญฉลาด สำหรับคราวนี้ก็เอาเป็นด้านบนไปก่อนจึ๊กเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยดีด้วยสุดยอดก็ยังได้3ดาวคราวนี้โอ้โหเฮ้ยมีร่องนิดหนึ่งยิงตูดเจ้าซอมบี้ เรียบร้อยโอ้โหหัวกระเด็นนะครับแล้วก็ตัวนี้จึ๊ก เฮ้ยโอ้โหยังไงต่ออึ๊บโอ้โหรู้สึกว่าแม่ลูกธนูนี่มีเยอะเหลือเฟือ โอ้โห3ดาวเอาละครับผมในตอนนี้ก็ปลดล็อก skin นี้กันเถอะ กางเกงในตัวเดียว play นะครับเอ้าด่านเดิมอีกแล้วไม่เป็นไรเราจะผ่านด้วยความรวดเร็วโอ้โหมีการกระตุกเล็กน้อย สุดยอดเอายังไม่ตาย ไปกันต่อนะครับโอ้โหมีแบบว่าขึ้นลงขอยิงขาแกหน่อยโอ้โหตัวเดียวดูถูกเราเหลือเกินคราวนี้ก็เฮ้ยยังไม่ถึงเวลาอย่างนี้ครับผม3ดาวกันไปเลยโอ้โห คราวนี้นะครับเราจะยิงตัวไหนก่อนดีตัวนี้ก่อน โอ้โหหัวแตกมาต่อไปก็ตัวนี้ headshot กันแบบว่าชิวๆ3ดาวกันอีกแล้วมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นลวดสลิงนั่นเหรอลองยิงแบบนี้เฮ้ยจะ เอ้าไม่ได้ครับผมเอ้าเฮ้ยได้เฉยยิงขึ้นไปแบบนี้ฟึบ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  แล้วก็ลงมาตรงๆโอ้โหมาอ๋อสามารถสอยได้โอ้โหเพิ่งรู้นี่ไงยิงชิ่งก็ได้เฮ้ย <laughs> ดูสิจึ๊ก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 โอ้โหอะไรนักหนาวะเนี่ยนี่ มากำจัดให้หมดมัวเสียเวลาอยู่นั่นแหละนี่3ดาวคราวนี้ก็อุ้ยค่อนข้างจะเอ้ยอันตรายมาเราจะยิงขึ้นด้านบนเฮ้ยเมื่อไหร่จะล้ม นั่นแหละโป๊ะโป๊ะ เกรดนะครับ ได้แค่2ดาวคราวนี้ก็ควรจะยิงแบบว่าด้านล่างไปก่อนเพื่อที่จะได้สับคันโยกเฮ้ยนี่โจ ลงมาเอ้ยเอ้ย ดูสิครับอุ้ยระเบิด <laughs> ตกใจหมดก็ยัง3ดาวแน่ต่อไปก็เอาเป็นยังไงดีนะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะต้องใช้สมองนิดหนึ่งโอ้โหล้มเป็นโดมิโน <laughs> อะไรจะขนาดนั้นต่อไปก็จึก จึกโอ้โหลูกธนูนี่แทบจะไม่พอนะครับไม่ ยังเหลืออีกลูกหนึ่งลงไปกระแทกเอ้า มันมาขวางมา restart จึ๊บนี่เอาแบบนี้ จากนั้นก็ยิงด้านบน กระแทกด้านล่างจึ๊กจึ๊กรัวๆเป็นไง2ดาวโอ้ยอะไรวะเนี่ยคราวนี้นะครับลองยิงตัวด้านบนไปก่อนล่วงลงมาซะนั่นแหละกระแทกโอ้โหด้านล่างไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็ตรงนี้ ค่อนข้างจะเล็งยากครับผมมาอีก2ตัว เอาละ3ดาวคราวนี้ก็ยิงชิ่งจึ๊บเอ้าชิ่งแบบว่าไม่ค่อยจะดี โดนขาจากนั้นก็ประมาณนี้ <laughs> เฮ้ย perfect ต่อไปก็แบบนี้ ไม่สะเทือนแบบนี้โอ้โหสงสัยต้องยิงขึ้นฟ้าแบบนี้ แล้วก็ จึ๊ด รู้งี้นี่เล็งแบบนี้ตั้งนานแล้วสำหรับตรงนี้ก็เราจะเอายังไงดีมาจัดการแบบนี้ไปก่อนแล้วก็จึ๊กจึ๊ก รวดเร็วไหมล่ะตอนนี้ก็ยิงด้านบนสุดโอ้โหเกือบสะเทือนเอ้ยอีกนิดเดียว สุดยอดเป็นไง15นะครับโอ้โหคราวนี้ก็เล็งแบบนี้รอแป๊บหนึ่ง ปักไหล 15 เพชรนะครับไหนดูสิกลับไปที่เมนูเอาละเราจะทำการลองเปิดตรงนี้ดูสิยังไงเนี่ย อ๋อแบบนี้งั้นเหรอแล้วก็เปิดเลยเฮ้ยปลดล็อกตัวอะไรเอ่ยดูสิครับมันก็จะมีโอ้โหตัวนี้นี่ราคาแพงแน่นอนนะครับเล่นกันดูโอ้โหเดี๋ยวผมตอนนี้จึ๊ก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  <laughs> เป็นเจ้ามาเฟียนะครับผมมายิงแขนสะดุ้งสะดุ้งเอาเฮ้ยมาขวางเฉยอย่ามายุ่งเราก็คงต้องค่อยๆเก็บเพชรกันไปเรื่อยๆแม่นยำนะครับทีเดียวนี่เข้าหัวมาสไลด์ลงไปเลยเฮ้ยยังไม่สะเทือนอีกนะ นั่นแหละ ไหนดูสิโอ้โหคราวนี้ แล้วก็ชิ่งแบบนี้ยังไงดีเฮ้ยแบบนี้ โอ้โหกว่าจะได้ก็ยัง3ดาวแบบนี้ก็ บางด่านก็ง่ายดายเกินไปนะมาอย่างเช่นแบบนี้ก็เล็งแบบนี้ไปเลยเดี๋ยวก็หล่นลงมานะครับเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมกล่องมันโยกเองได้เกิดอะไรขึ้น ดูสิครับผมตอนนี้โอ้โหด่านเอียงๆแม่ถ้าแบบนี้ก็ยิงชิ่งตรงนี้อุ๊ยเกือบโดนตัวเองยิงชิ่งแบบนี้ ปึ๊บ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 เอ้าตายเฉยโอ้โห รวมเป็นปืนกลมาปึ๊บ บางครั้งก็ง่ายเฉยเลยสำหรับคราวนี้ก็ยิงส่วนของแบบนี้นะครับเอ้าไม่สะเทือนอ๋อแสดงว่าเราอาจจะต้องเล็งแบบนี้โอ้โหโอ้โหดูสิครับผมปึ๊บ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  ปูพรมจึ๊ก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 โอ้ยเกือบโดนเฮ้ยเฮ้ยโดนแน่นอน ปัก2อันกันไปเลยคราวนี้นะครับด้วยความสะใจ <laughs> มาเอ้ยชึบเอาเฮ้ยกดผิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บอึ๊บเบียดเยอะๆนี่ไปกันแบบว่ารวดเร็วจึ๊ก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  <laughs> ดูสิครับความสะใจจึ๊กจึ๊กโอ้โหทำไมธนูมันรุนแรงขนาดนี้ มาผ่านกันได้รวดเร็วนะครับคราวนี้ก็เปิดตรงนี้ก่อนไปสินั่นแหละแล้วยังไงต่อปุ๊บโอ้โหยิงชิ่งทีเดียวนี่ล่วงกันหมด สุดยอดนะครับผมอย่า เอ้าธนูหมดนะครับปะโถเอาใหม่ เล่นแบบอย่างนี้ไม่ได้เราต้องเฮ้ยชึบเฮ้ยชึบจึ๊กจึ๊ก เฮ้ยแบบนี้แบบนี้ชึบแล้วก็แบบนี้ชึบฮึบ ปะโถแม่นยำหน่อยสิเพื่อนไหนดูสิจึ๊กหนึ่งโอ้โหอันนี้นี่เกินไปแสดงว่าต้องประมาณแบบนี้ จึ๊กแอะมาจากนั้นก็ชิวๆโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับผมเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเกมสนุกๆแล้วก็คลิปใหม่ๆนั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆ